เฮ้ออะไรวะเนี่ย จักรพรรดิมารจัวอีฟาน เปียงเปียงเปียง ทหารที่มาของผู้เป็นธรรมแต่ละฝ่ายต่างก็ได้บุญ แย่แล้วท่านอาจารย์ต่างฝ่ายป้องกันต่างจะบุกมาที่นี่ อีกไม่นานเห็นจะจักรพรรดิจะจักรพรรดิมามาเลยสิฉันไม่กลัวหรอกนะ กลัวทำไมล่ะต่อให้เจ็ดจักรพรรดิร่วมมือก็ไม่ใช่คู่ต่อสู้ของข้าไม่นึกเลยว่าพวกเขาจะมาทำลายค่ายกลของข้าได้จักรพรรดิมารส่งคัมภีร์กลับมาซะ ฮ่าฮ่าฮ่า ฉันพวกแกปลาซื้อปลาสร้อยกล้ามาลองดีกับฉันได้อย่างไร มันเข้ามาแล้ว ระวังไว้ ชุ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 เออ ตายซะพวกแกน่ะ ไม่เหลือรอด เจ็ดจักรพรรดิส่งคัมภีร์มาแล้วข้าจะไว้ชีวิตเจ้า ตายซะจักรพรรดิกระบี่เจ้าเป็นหัวหน้าแปดจักรพรรดิผู้ได้รับการยอมรับจากแดนศักดิ์สิทธิ์สินะฮ่าฮ่าฮ่า อย่างต่อให้เจ็ดจักรพรรดิย่องพวกข้าเจ้า มาพ่อมาพ่อมันก็สู้ข้าไม่ได้มีแต่เจ้าทิ้งมาเปล่าไม่ใช่หรือ แล้วอย่างไรตอนนี้เจ้าเป็นสตรีของแดนแดนศักดิ์สิทธิ์ ข้าพวกนี้จะเป็นตัวแทนมาเก็บคืนมรดกของจักรพรรดิโบมารโบราณอีก แย่แล้วท่านอาจารย์ท่านเมที่ดีที่สุดในแดนศักดิ์สิทธิ์เกิดแค่พวกต่างชาติที่เห็นแก่ผลประโยชน์เท่านั้นแหละ อะไรนะ เจ้าเจ้าเป็นคนปล่อยข่าวและเป็นคนทำลายม่านป้องกันเพื่อปล่อยให้พวกมัน เข้ามาอย่างนั้นเหรอ บ้านะเจ้าเฉินเอ้ย ทำไมแกถึงทรยศฉันกันล่ะ ทำไมข้าเรียกเจ้ามาเรื่องลูกตัวเองท่านอาจารย์ถึงแม้ท่านจะดีต่อข้าแค่ไหน ได้คัมภีร์รับท่านก็ไม่ควรฝึกไว้คนเดียวปฏิบัติตัวเหมือนข้าเป็นโลงแต่สักหน้าเดียวก็ไม่ให้ข้าได้ดูเลยขอแค่ตนเด็กท่านก็ต้องจำของข้าเองไม่ใช่หรือฉันเดิมทีเป็นผู้สอนวิจิตให้กับเจ้า ใจร้อนเพียงนี้โลกนี้ไม่เคยให้ใครเชื่อใจอีกแล้ววันนี้ต่อให้ข้าทำลายคัมภีร์เจอเยอะนี้ไปก็ไม่ได้มีใครจะได้มันไปสักหน่อยนะ มันจะระเบิดตัวเองระเบิดระวังไว้ ตูม ฮะ ฮะเกิดอะไรขึ้นกับร่างกายของข้าข้าในตอนนี้ นึกไม่ถึงว่ามันเป็นจักรพรรดิต้องมาใช้ร่างกายของชายหนุ่ม แต่กลับมาใช้ร่างของ หนุ่มน้อยผู้เดียวเองบ้านะคืออะไรกันแน่ฝึก ซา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 เสียงอะไรนะ ฮะฮะ หมาป่าอย่างนั้นเหรอ หมาป่า คิดว่าฉันจะกลัวหรือไง ตึงตึงตึง ใส่หัวออกไปซะ พึบพึบ ช่วยด้วย ช่วยด้วย โจฟาน ช่วยข้าด้วย เขาคือน่าจะเป็นคนรู้จักของเจ้านี่ตอนมีชีวิตอยู่ไม่เหลือความสามารถพลังระดับปานสองเลยสินะ โอ้โห ความสามารถของนายนี่มันน่าสุดยอดเอาจริงๆเลยแฮะ มุบแกเป็นใครจะทำอะไรจัวฟาน เจ้าไม่ใช่จัวฟาน เจ้าเป็นใครกัน ฉันแล้วข้าไม่ใช่จักรจัวฟาน แต่ข้าคือจัวอี้ฟานจักรพรรดิมารยังไงล่ะ ตายซะ ตายซะ ฮะ ผู้ฝึกบำเพ็ญตน วิชามารวิญญาณที่เคสหรือของคัมภีร์จิ๋วเหยินนะสามารถดึงเอาของพลังของผู้อื่น มาใช้เป็นของตนเองได้ขึ้นอยู่กับร่างกายของผู้ใช้เท่านั้นเองนะ พลังนั้นเป็นพลังมารจึงจะสามารถดูดซับได้ทั้งหมด ฟ้าสว่างแล้วหรือไม่นึกถึงว่าพลังได้แล้วจะใช้เวลานานถึงขนาดนี้ ตูม เฮ้ออะไรกันวะ ฮ่าฮ่าฮ่าแฮ่แฮ่ น่าเบื่อเอาจริงเลยฮะจักรพรรดิกระบี่เจ้าเฉินขอฝากไว้ก่อนเถอะนะจะจะกลับปากกาแค้นแกซะ การพัฒนาของสังขารนี้จากระดับทั่วไปก็กระโดดไปยังพื้นฐานระดับห้าเลยสินะ โอ้โห ฮ่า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 น่าตลกเลยสิ ฮะ มีคนแฮะ ยินเสียงแปลกๆ อะไรวะนะฮะ เจ้าคนทรยศ เจ้าซุน เจ้าคนสกุลซุน เจ้าคนทรยศ แกทำเกินไปแล้วมากเลยนะ เจ้าบ้าเอ้ย แกต้องโดน ฝานเหยียนหัวหน้าองครักษ์ตระกูลสัว ฮ่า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  พวกแกน่ะต้องโดน ตัวฉันน่ะ จะไม่ไว้ใจคนทรยศเด็ดขาด หัวหน้าผางในขณะที่เริ่มงานมาหลายปีข้าขอเตือนเจ้าจงทำที่บอกเสียเถอะ ทำตามที่บอกเสียเถิดสินเจ๋อพ่อบ้านสกุลหลัว แปลว่าฟ้ามันก็เป็นวิทยาเทพของสกุลหลัว ที่สืบทอดกันมาหลายชั่วอายุคนเลยสินะ ฮ่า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  เจ้าคนทรยศต่อให้ตายข้าก็ไม่ไปต่อให้มันให้กับเจ้า พี่สาวอย่าห้ามข้านะข้าจะไปจัดการเจ้าคนทรยศนี่เองฮึมสกุลหลัวต้องตกอับที่แท้ก็มีหนอนบอดไส้นี่เองสินะ ฮ่าฮ่าฮ่าตลกเสียจริง โจรป่าสกุลหลัว นี่แค้นของเจ้านี่อย่างนั้นหรือ ฮะ เฮ้อ ปัญหาของวงตระกูลของสามัญชน ไม่เกี่ยวอะไรกับข้าสักหน่อยแฮะ มันรู้สึกว่า ว่างเปล่าเป็นเพียงแค่สามัญชนแท้ๆกระจอกเสียจริงเลย แป๊บ อะไรนะ อะไรกัน